สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราจะมาฝึกแต่งประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั้งหมด สี่สิบ ประโยคนะคะสำหรับระดับพื้นฐานนะคะ โดยคำศัพท์ที่เราเอามาใช้ฝึกในวันนี้ เป็นคำศัพท์ที่เราได้เรียนกันไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ อันดับแรกเราต้องรู้จักโครงสร้างประโยคค่ะ โครงสร้างประโยคภาษาอังกฤษจะมีประธานกริยากรรม โครงสร้างก็เหมือนโครงสร้างประโยคภาษาไทยแหละค่ะ ประธานก็คือ เป็นคนสัตว์สิ่งของสถานที่ คนคนเดียวหรือคนหลายๆคนก็ได้นะคะ ต่อไปคำกริยา คำกริยาก็คือการกระทำ กรรมก็คือที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ กรรมจริงๆแล้วจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะคะ บางประโยคมีแค่ประธานกับกริยาก็มีความหมายแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องมีกรรมนะคะ วิธีการจำโครงสร้างประโยคอีกอย่างหนึ่งก็คือ ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ ถ้าใครใช้แบบนี้แล้วจำง่ายกว่าก็ใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ แทนที่การจำประธานกริยากรรมนะคะเราจะมารู้จักคำที่สามารถเป็นประธานได้นะคะ โดยวันนี้เราจะยกตัวอย่างแค่บางคำศัพท์เท่านั้น ตัวแรก I แปลว่าฉัน you แปลว่าคุณหรือเธอ my แปลว่าของฉัน your แปลว่าของคุณ คำแรก wake up wake up ตื่นนอน wake up เป็นกริยานะคะเราเอาประธานมาให้ก็คือใครตื่นนอน ใช้ I wake up I wake up ฉันตื่นนอน ใครทำอะไรประโยคนี้ใช้แค่ประธานกับกริยาก็เป็นประโยคที่สมบูรณ์ได้แล้วนะคะ หรือเราจะเปลี่ยนมาใช้เป็น you แทนก็ได้ You wake up You wake up คุณตื่นนอน Wash your face Wash your face ล้างหน้าของคุณ ใครล้างหน้าของคุณ ประโยคนี้มีกริยาแล้วก็กรรมแล้ว หาประธานมาให้ประโยค ดังนั้นเราจะใช้คำว่า you นะคะ เพราะว่าในประโยคมีคำว่า your แปลว่าของคุณ ถ้ามี your ก็ต้องใช้ you เป็นประธานนะคะ You wash your face คุณล้างหน้าของคุณ หรือเราสามารถเปลี่ยนมาใช้ I wash my face. I wash my face. ฉันล้างหน้าของฉัน ใช้ I เป็นประธาน wash เป็นกริยา my face เป็นกรรม ประโยคนี้ประธานกับกรรมต้องสอดคล้องกันนะคะ Brush your teeth. Brush your teeth. แปรงฟัน แปรงฟันของคุณ ใคร แปรงฟัน ใช้คำว่า you นะคะ You brush your teeth. คุณแปรงฟันของคุณ ทีนี้เราเปลี่ยน your เป็น my. Brush my teeth. Brush my teeth. ประธานก็ต้องใช้ I นะคะ I brush my teeth. ฉันแปรงฟันของฉัน ประโยคนี้จำเป็นต้องมีครบประธานกริยากรรมนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้แค่ I brush I brush ฉันแปรง แปรงอะไรไม่รู้ เพราะฉะนั้นประโยคนี้จะต้องมีกรรมก็คือ my teeth my teeth. I brush my teeth. Take a shower. Take a shower. ใช้ I เป็นประธาน I take a shower. ฉันอาบน้ำ I เป็นประธาน take เป็นกริยา shower เป็นกรรม Get dressed. Get dressed. ประโยคนี้ใช้แค่ประธานกับกริยานะคะ Get dressed เอาประธานมาใส่จะใช้ I get dressed ก็ได้ ฉันแต่งตัว Brush your hair. Brush your hair. หวีผมของคุณ ประธานก็ต้องเป็น you นะคะ You brush your hair. คุณหวีผมของคุณ แล้วถ้าเราเปลี่ยนมาใช้ I brush your hair ประโยคนี้ก็ถ้าแปลความหมายก็ใช้ได้อยู่นะคะ ฉันหวีผมให้คุณ I brush your hair. เวลาแต่งประโยค เราต้องลองแปลความหมายดูนะคะว่าความหมายมันสามารถเป็นไปได้หรือเปล่า ประโยคนี้เป็นไปได้ ต่อไป do your hair. Do your hair. ใช้ I do your hair. ฉันทำผมให้เธอ หรือ You do your hair. คุณทำผมให้ตัวเองก็ได้ Put on makeup. Put on makeup. แต่งหน้า มีกริยาแล้วมีกรรมแล้ว หาประธานมาใส่ เราสามารถใช้ได้ทั้ง I put on makeup หรือ You put on makeup ก็ได้นะคะ Make your bed. Make your bed. เก็บที่นอน You make your bed. คุณเก็บที่นอนของคุณ หรือ I make your bed. ฉันเก็บที่นอนให้คุณก็ได้นะคะ ประโยคนี้ หรือประโยคนี้เราใช้ I เป็นประธาน แล้วเปลี่ยนคำว่า your เป็นคำว่า my ก็จะได้ประโยคที่ว่า I make my bed. ฉันเก็บที่นอนของฉัน แบบนี้ก็ได้นะคะ ให้กรรมกับประธานสอดคล้องกัน Have breakfast. Have breakfast. I have breakfast. ฉันทานอาหารเช้า หรือใช้ you have breakfast ก็ได้นะคะ Go to school. Go to school. I go to school. ฉันไปโรงเรียน Go to work. Go to work. ใครไปทำงาน I go to work หรือ you go to work ก็ได้นะคะ Drive to work. Drive to work. ขับรถไปทำงาน You drive to work. คุณขับรถไปทำงาน Work. Work ทำงาน ประโยคนี้มีให้แค่กริยา ดังนั้นเราต้องหาประธานแล้วก็กรรมมาใส่ I work. I work. ฉันทำงาน ประโยคนี้จะต้องมีกรรมนะคะ เพราะแค่ว่าฉันทำงาน ประโยคยังไม่สมบูรณ์ เราหากรรมให้ประโยคนี้ โดยสามารถใช้เป็นสถานที่ก็ได้ I work at school. I work at school. หรือเราจะใช้ช่วงเวลาเป็นกรรมก็ได้นะคะ I work in the morning. I work in the morning. ฉันทำงานในตอนเช้า Study. Study เป็นกริยาแปลว่าเรียนหนังสือ หาประธานแล้วก็กรรมมาให้ I study. I study ฉันเรียนหนังสือ จริงๆ แล้วประโยคนี้ฉันเรียนหนังสือก็ได้แต่ว่ามันยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ เราสามารถหาคำศัพท์มาเติมให้ใช้คำว่า hard เป็นกรรม I study hard. ฉันเรียนหนังสือหนักมาก ฉันเรียนหนังสืออย่างหนักเลย I study hard. You wash your hands. You wash your hands. คุณล้างมือของคุณ You เป็นประธาน wash เป็นกริยา your hand เป็นกรรมนะคะ ประโยคนี้ต้องมีทั้งประธานกริยากรรม ใครทำอะไร คุณล้าง ต้องมีกรรมมาด้วย คุณล้างมือนะคะ Have lunch have lunch ทานอาหารกลางวัน I have lunch ประธานกริยากรรม Leave school leave school เลิกเรียน I leave school ฉันเลิกเรียน I leave work I leave work ฉันเลิกงาน จะใช้ you ก็ได้นะคะ Get home get home ถึงบ้าน I get home ฉันถึงบ้านละ You get home ก็ได้นะคะ ประโยคนี้ นอกจาก I กับ you แล้วเรายังสามารถใช้คำว่า we ที่แปลว่าพวกเรา They ที่แปลว่าพวกเขา มาแต่งประโยคได้ด้วย รวมถึงคำว่า our ของพวกเราและ their ของพวกเขา ตัวอย่าง take a nap take a nap งีบหลับ We take a nap พวกเรางีบหลับ We take a nap พวกเรางีบหลับ Have the snacks have the snacks กินขนม They have the snacks พวกเขากินขนม snacks ต้องเติม s นะคะ เพราะว่าขนมมีหลายชิ้นเนาะ เพราะว่าคนกินมีหลายคน Do homework do homework We do homework พวกเราทำการบ้าน Read the books read the books We read the books พวกเราอ่านหนังสือ books เติม s นะคะ เพราะว่ามีหนังสือหลายเล่ม เพราะว่ามีคนอ่านหลายคน ประธานกริยากรรม Go shopping go shopping ไปซื้อของ ต้องหาประธานมาใส่ให้นะคะ They go shopping they go shopping พวกเขาไปซื้อของ Listen music listen music ฟังเพลง มีกริยาแล้วกรรมมาให้ หาประธานมาใส่ They listen music they listen music พวกเขาฟังเพลง หรือเราจะใช้ we ก็ได้นะคะ ต่อไป watch T V watch T V พวกเราดูทีวี We watch T V ประธานกริยากรรม บางครั้งเราจะได้ยินคนเรียกประธานว่า subject นะคะ เรียก verb เป็นคำกริยาแล้วกรรมมีชื่อภาษาอังกฤษว่า object นะคะ subject verb object นะคะ ประธานกริยากรรม Exercise exercise ออกกำลังกาย หาประธานมาให้นะคะ จริงๆแล้วเราสามารถใช้ I you we they เป็นประธานได้หมดเลยนะคะ ทุกประโยคที่ผ่านมา I exercise we exercise they exercise ฉันออกกำลังกาย พวกเขาออกกำลังกาย พวกเราออกกำลังกาย โดยที่เราสามารถจะใส่กรรมก็ได้นะคะ หรือไม่ใส่ก็ได้ ถ้าเราจะใส่เราสามารถใช้คำว่า every day I exercise every day every day ทุกวันนะคะ I exercise every day you exercise every day คุณออกกำลังกายทุกวัน They exercise every day. Mop the floor mop the floor ถูพื้น มีกริยาแล้วกรรมมาให้ เอาประธานมาใส่ ใส่ได้หมดเลยนะคะ I you we they เลือกมาหนึ่งคำ I mop the floor you mop the floor Vacuum vacuum ดูดฝุ่น ใช้ I you we they ได้หมดเลยนะคะ ประโยคนี้ไม่จำเป็นต้องมีกรรมนะคะ เพราะว่าใช้ I vacuum ก็ฉันดูดฝุ่น we vacuum พวกเราดูดฝุ่น ก็มีความหมายที่ชัดเจนแล้วนะคะ Do the dusting do the dusting ปัดฝุ่น ใช้ I you we they เป็นประธานได้เลยนะคะ Do the laundry do the laundry ซักผ้า สามารถใช้ I you we they ได้เลยค่ะ เลือกมาหนึ่งอันเนาะ ทบทวนเราเรียนคำที่เป็นประธานก็คือ I แปลว่าฉัน you แปลว่าคุณ we พวกเรา they พวกเขาเป็นประธานแล้ว เราจะมีคำศัพท์เพิ่มให้นะคะคำว่า he ที่แปลว่าเขาผู้ชาย she หล่อนผู้หญิงคนเดียว แล้วก็ชื่อคน อันนี้ยกตัวอย่างชื่อยาย่านะคะ จะได้จำง่ายๆ คำเหล่านี้จะเป็นประธานเอกพจน์นะคะ ตัวอย่าง hang the clothes hang the clothes แขวนผ้า ตากผ้า เราสามารถเติม I U V they ลงไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากเราเปลี่ยนจากประธาน I U V they มาเป็น he she แล้วก็ชื่อคนก็คือตัวอย่างเป็นยาย่านะคะ ให้สังเกตคำกริยานะคะคำว่า hang จะมีการเติมตัวอักษรเพิ่มขึ้นมาหนึ่งตัวนะคะ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ในประโยคที่เป็นปัจจุบันคำกริยาจะต้องเติม s นะคะ ประโยคนี้จะอ่านได้ว่า He hangs the clothes. She hangs the clothes. Yaya hangs the clothes. เราต้องจำไว้ว่า ประโยคปัจจุบันประธานเอกพจน์ กริยาเติม s นะคะ He, she, it หรือชื่อคนคนเดียว กริยาจะต้องเติม s นะคะ ต่อไป iron the clothes. Iron the clothes. ถ้าใช้ I U V they กริยาไม่เปลี่ยนไม่เติมอะไรทั้งนั้นนะคะ ใช้ปกติเลย แต่ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ he, she, it หรือชื่อคนคนเดียว คำกริยาจะต้องเติม s นะคะ He irons the clothes. She irons the clothes. Yaya irons the clothes หรือ Mother irons the clothes แม่รีดผ้าอะไรแบบนี้นะคะ ค่อยๆจำไปนะคะ มันต้องใช้บ่อยๆ ถึงจะจำได้นะคะ ประโยค make dinner. He makes dinner. She makes dinner. Yaya makes dinner. ประธานเอกพจน์กริยาเติม s นะคะ ต่อไป have dinner. Have dinner. ทานอาหารเย็น ถ้าประธานเป็น I U V they กริยาไม่เปลี่ยน แต่ถ้าประธานเป็น he she แล้วก็ชื่อคน คนเดียวนะคะ คำกริยาคือคำว่า have จะเปลี่ยนรูปเลยนะคะ เปลี่ยนจากคำว่า have เป็น has H A S has. She has dinner. He has dinner. Yaya has dinner. ยาย่าทานอาหารเย็นนะคะ อันนี้ต้องจำเลยนะคะ จำและจดนะคะ ถ้าเกิดเราเรียนอะไรใหม่ๆ ให้จดลงสมุดนะคะ จะได้จำได้ Take a bath. Take a bath. อาบน้ำ ประธานเอกพจน์ กริยาเติม s นะคะ Take ต้องเติม s นะคะ He takes a bath. She takes a bath. Yaya takes a bath. แต่ถ้าเป็น I U V they take ไม่ต้องเติมนะคะ Snore. Snore กรนนะคะ ประธานเอกพจน์กริยาเติม s นะคะ He snores. She snores. Yaya snore. Yaya กรน มีข่าวดีมาแจ้งค่ะ เดือนตุลาคมนี้ที่เพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษ จะสอนภาษาอังกฤษพื้นฐานตั้งแต่เริ่มต้น A ถึง Z ไปจนถึงสามารถพอที่จะอ่านออกแล้วก็เขียนได้บ้างนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ไปกดไลค์หรือกดติดตาม ให้ไปกดไลค์ได้ที่เพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษ แล้วเตรียมตัวเรียนได้เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็ไปกด like ที่เพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ที่ Facebook จะสอนตั้งแต่ A ถึง Z เทียบสระ พยัญชนะภาษาไทยภาษาอังกฤษ จนเขียนและก็อ่านออกค่ะ มาเติมความรู้ไปด้วยกันทุกวันนะคะ